เจอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ได้ตึงได้หยังมา อันนี้หมกไข่มดแดงแล้วครับ สองหมก มีปลาแห้งแม่อีกแล้ว ปลาดุก เห็ดแดดเดียวครับ เฮ็ดหยังแม่ เมนู
หมกเห็ด
เห็ดอันนี้บ่
หมกเห็ดเข็มทอง
อ๋อ แม่จะเอาเห็ดเข็มทองมาหมกครับ หมกคือเห็ดขอนขาวเฮานี่บ่ แซ่บคือกันอยู่
แต่ว่ามันสิแซ่บกว่า
เห็ดอันนี้แฮงแซ่บแล้วนี่
อันนี้แซ่บกว่า มันออกหวาน
นี่ครับ เมนูแม่อีกแล้ว ล้างอยู่ไหม
กำลัง จักล้างอิหยังมันหรอวะ
ล้างโลด จั่งอนามัย นี่บ่ ใส่นี่ ใส่แล้วผักอีตู่นี่บ่ ครับ ใบตองเตรียมมาเรียบร้อย ฉีกออกพร้อมบ่
ฉีกตัวฉีกมันสิออก
ต้ม
แกงมันก็หวานคือเห็ดปวก คนเคยกิน อันนี้เคยกิน ไม่ต้มมะเขือ
ต้มมะเขือบ่ โอ้ มีซุปมะเขือพร้อมครับมื้อนี้ กับต้มผัก ต้มกะหล่ำมันหวาน
ในเมี่ยงก็ยังสิกินดีแล้ว
แม่น ยังหาง่ายแหละ เห็ดเข็มทองมีเบิดนั่นล่ะ
มันสิบ่เบื่อคือเห็ดโคก กินเห็ดโคกกินแล้วก็คือ
จักบาทห่อส่ำนี้
30 บาท
30 บาท
30 บาทแกงได้หม้อหนึ่ง
กินสดได้บ่แม่
มันเดี๋ยวนี้เขาลวกใส่มาม่าตลอด
แม่นบ่
ลวกใส่มาม่าเขามักมาม่าก๋วยเตี๋ยว ต้มนั่นต้มนี่
เนื้อย่างแซ่บ
เฮ้ย ตัวมันมัน
เสียดาย
เอามาจะใส่ตัวเขียว ใส่ตัวเขียว
อันนี้ละล้างไว้ก่อน
แล้วก็ผสมไว้ หลาย 30 บาทก็บ่ได้น้อย กินอิ่มแกงอิ่มเลยเนาะ มันละ 20 บาทก็มีแม่นบ่
มันได้น้อยลงบ่
มันได้น้อยลง
30 นั่นล่ะมันอิ่ม เดี๋ยวแข็งไปหลายหน อิหยังนี่ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว มันต้องทำให้มันอ่อน ให้มันแซ่บ
ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งครับ เกลือ รส น้ำปลา บ่เค็มปานใด ใส่หลาย ปลาแดกบ่ใส่แม่นบ่
โอ้ย บ่ล่ะ
หอมผักอีตู่หินๆ ใส่ผักหอมได้นำบ่ บ่ต้องใส่
บ่ ใส่ผักอีตู่
ใส่ผักอีตู่ก็พอ ใส่มันเข้ากับข้าว
มันเข้ากับข้าว มันเข้า มันก็อ่อน มันอ่อน
การชิมรสพร้อม
ก็พอดี
ชิมซั่นบ่ชิม เขาก็มือแตะๆ เอา
กินมันก็สดไวดอกวะ ใส่
ต้องโปะๆ ลง บ่ใส่ไข่เลยบ่แม่ ใส่ไข่ก็ได้บ่
โอ้ คือเห็ดทองบ่
เรียบร้อยมันปิ้งบ่ นี่ครับ หมกเห็ดแม่ หมกเห็ดเข็มทอง ถ้าสุกบ่แม่นนี่ โดนบ่นี่มันสุกนี่
โดนเติบแล้วเนาะ
โดนเติบ เฮ็ดเมนูใหม่บ่ทีนี้ โอเคนะครับ เนี่ย เอาฟางมามัดไว้พร้อมเด้ มัดให้มันจองหากัน แล้วก็พลิกขึ้นมาครับ
อย่าไปหาน้องหนูลูก โอ้ น้องหนูน้ำ
หอม กินใบตองสุดยอด เราสุกค่อยเบิ่งอีกเทื่อครับ แม่ว่าวิธีสังเกต หมกเห็ดสุกยกขึ้นมันเบาว่าซั่น มันเบามันสุกบ่แม่ เห็ดบ่เบื่อนี่กินโลดส่ำนี้ มันเห็ดผีเบี้ยเว้ย เริ่มเบาแล้ว รอคิวอยู่ครับ ปิ้งปลา บ่มีแดด แซ่บครับ ส่ำนี้ พอดีหมาดๆ ตากลม นี่ครับ สุกบ่สุกมาเบิ่ง หมกเห็ดเข็มทอง สูตรแม่ แกะเบิ่งกันนะแม่ เป็นไง
โอ้ มันเฒ่าอันนี้แม่ มันกระโดกกระเดี่ย ว่ามันบ่สุก
มันยังนะ สมผัก
ตำมะม่วง
สมผักไป มันยังนี่ ใส่อันนี้ ฮะ ขูดกินว่ามันยังวะ กระดูกบ่ นั่นมันยัง อันนี้ขูดใส่กันได้บ่ อันเดียวกันบ่
โอ้ย คือบ่ไหม้แม่
ว่ามันบ่ไหม้ก็เป็นจั่งซี้มันสิไหม้เนาะ
น้ำหลายบ่ เห็ดเข็มทอง
แซ่บ
ถ่ายรูปไหม
เดือดขึ้นเลย
นี่ครับ ปิ้งปลาดุก ตำม่วงมันบูดบ่แม่ เอากินเลย ถ้าไม่บูดก็มากิน
โอ้ย กินไม่ได้ โอ้ย เพิ่นยังคมไหม ลูกข่อยก็ไอเท่านั้นนั่นดนแล้ว นี่ขึ้นแม่ พวกเขาฟื้นนี่ บอกว่าเอาถ่านใส่